สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่โรบินสันราชบุรี กิจกรรม Army Chef ในวันนี้เราจะพบกับบรรยากาศการเตรียมพร้อมในรอบชิงชนะเลิศ การแข่งขันทำอาหารของสุดยอดเชฟคน New Gen กันต่อนะครับ ผู้ชมคิดว่าอาหารที่ได้จะอร่อยอร่อย รสชาติเด็ดดวงแค่ไหน และทีมไหนจะชนะ หรือผู้ชมเอาใจช่วยทีมไหน เรามาลุ้นกันครับ
ทีมเราพร้อมค่ะ เรามีสูตรที่แตกต่างและเป็นเอกลักษณ์แต่บอกไม่ได้ค่ะ
ก็หวั่นๆนะคะ เพราะว่าเป็นอาหารชาววังต้องมีความละเมียดละไม แต่เราก็พร้อมสู้ค่ะ สู้
ไม่ซีเรียสค่ะในการแข่งขันครั้งนี้ ทีมเราทำได้แน่นอนค่ะ
แม่เห็นบรรยากาศในวันนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าสุดแสนจะอบอุ่น เพราะแต่ละทีมต่างก็มีกองเชียร์ตบเท้ามาส่งกำลังใจกันอย่างอุ่นหนาฝาคั่ง รวมไปถึงกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิอินฟลูเอนเซอร์ที่มีชื่อเสียง ให้เกียรติมาร่วมตัดสินในครั้งนี้ด้วยครับ
ทั้งสองเมนูนี้เป็นเมนูโบราณ แตงโมกับปลาแห้งเนี่ยปลาแห้งเนี่ยเอาไปทำเอาไปมันมันจะออกเค็มๆมันๆหวานๆซึ่งมันจะได้กลิ่นหอมของปลาแห้งกับกระเทียมเจียว แล้วเวลากินเข้ากับแตงโม หลายคนคิดว่ามันเป็นอาหารคนละประเภทกัน แต่มันเข้ากันมาก แล้วมันกินอร่อยลุงลงเคยกิน เครื่องปรุงของแกงรันจวนเนี่ยนะสมมุติว่าเราเอาเอาน้ำพริกกะปิมาคล้ายๆเอามาต้มกับน้ำเนี่ยแล้วก็ใส่เครื่องปรุงไปมันก็จะมีพวก ใบกะเพรา มีพวกตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็ หลายๆอย่างรวมๆกันแล้วแต่ใครจะชอบเครื่องเคียงอะไรส่วนเครื่องปรุงก็ตามสูตรเลยตามสไตล์เลยแต่เนื้อหลักจริงๆมันก็คือน้ำพริกกะปิต้มนั่นแหละ แล้วก็ใส่พวก อยากจะกินเป็นปลาหรืออยากกินเป็นหมูหรืออยากจะกินเป็นไก่หรืออยากจะกินใส่เข้าไปมันก็จะได้มันหอมอ่ะ
ตามที่ลุงรงบอกนะครับ แกงเรินจวนเป็นที่รู้จักกันในนามอาหารชาววัง อุดมไปด้วยสมุนไพรไทย มีคุณค่าทางโภชนาการ นอกจากนี้ยังเป็นอาหารที่เพิ่มภูมิคุ้มกันและบรรเทาหวัดได้ด้วยนะจ๊ะ ส่วนร้อนๆอย่างนี้ต้องปลาแห้งแตงโมเท่านั้นจ้า
สำหรับการเตรียมตัวนะคะ คุณครูก็ได้ให้นักเรียนเนี่ยไปศึกษาวิธีทำทีนี้คุณครูก็จะแนะนำว่ามันมีวัตถุดิบอะไรบ้างวิธีทำหนึ่ง สอง สาม สี่เป็นขั้นตอนอย่างไร แล้วก็ถ้านักเรียนหาวัตถุดิบได้ก็ให้ลองซ้อมทำมาจากบ้านอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็คุณครูก็จะมาทวนความชำนาญอีกทีนึงว่านักเรียนจำได้แค่ไหนอย่างเงี้ยค่ะ ใครจะทำหน้าที่อะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ที่เหลือก็คือให้เขาวางแผนทีมกันเองเลยค่ะ ว่าใครจะทำหน้าที่อะไร
การทำอาหารไทยมันคือศิลปะ ศิลปะการทำอาหารไทยเนี่ยมันไม่ยากและมันไม่ซับซ้อน แต่ขอให้มีศิลปะการทำเนี่ยรับรองเลยออกมาแล้วอร่อย แต่อร่อยแบบคนไทยนะ อร่อยแบบลิ้นคนไทยนะ แล้วท่านจะถูกใจลองลองถ้าใครไม่เคยทำลองทำแต่ทำแบบศิลปะหน่อย
โครงการนี้ก็เป็นโครงการที่ทำให้เด็กนักเรียนรู้จักการผลิตอาหารขึ้นมาไว้รับประทานเองในครอบครัวด้วยนะครับ ก็เป็นการประยุกต์ใช้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในการดำเนินชีวิต เป็นการลดค่าใช้จ่ายในยุคสภาวะเศรษฐกิจปัจจุบันด้วยครับ
ตัดไว้ให้ทำเลยไม่ให้แตะเลย
ใช่ครับ
เออไม่ใช่ไม่ได้ซีเรียสเหมือนรายการเชฟ
ดมสักหน่อยครับรู้สึกว่ากลิ่นนี่หอมจังเลยนะโอ้ชอบ
ต้องขอขอบคุณกิจกรรม Army Chef ที่จัดในครั้งนี้ด้วยนะครับ ก็อยากให้มีการจัดกิจกรรมนี้ต่อไปอีกเรื่อยๆเลยครับ เป็นประโยชน์กับเด็กนักเรียนของเรามากเลยครับ
วันนี้เราคงต้องพักยกโครงการ Army Chef กันไว้แค่นี้ก่อนนะครับ แล้วค่อยกลับมาลุ้นกันต่อนะครับ ว่าทีมใดจะเป็นหนึ่งในการโชว์ลีลาพ่อครัวหัวป่า แม่ครัวชาววัง มาลุ้นทีมที่จะได้รับตำแหน่งชนะเลิศ Army Chef ใน อี พี ต่อไปครับ